เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมามีรายงานมาว่าชุมชน Terra โหวตอนุมัติข้อเสนอให้เผา 1.3 พันล้าน UST ชุมชน Terra ได้ลงมติอนุมัติข้อเสนอให้เผาโทเค็น Terra UST ทั้งหมดที่มีอยู่ใน Community Pool และ UST ที่ใช้เพื่อกระตุ้นแรงจูงใจด้านสภาพคล่องบนเครือข่าย Ethereum ในอดีต ซึ่งมีมูลค่ามากกว่า 1.3 พันล้าน UST หรือราวๆประมาณ 11% ของอุปทาน UST ที่มีอยู่ 11.2 พันล้าน ตามมูลค่าของ CoinGecko มีผู้โหวตเห็นด้วยมากถึง 99.3% ของคะแนนเสียงทั้งหมด ซึ่งหลังจากเสร็จสิ้นกระบวนการโหวตบน Terraform จะได้รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินการดังกล่าว กระบวนการนี้จะเกิดขึ้น 2 ขั้นตอน โดยขั้นตอนแรกจะส่ง UST ประมาณ 1,000 ล้าน UST จาก Community Pool ของ Terra ไปยังโมดูลการ burn ซึ่งเหรียญจะถูกลบออกจาก supply อย่างถาวร จากนั้นทีมงานจะดึงเหรียญ 370 ล้าน UST จากบล็อกเชนของ Ethereum กลับมาทำลายทิ้ง ตามรายงานละเอียดบนโพสต์อธิบายบนฟอรัมการกำกับและดูแลของ Terra เมื่อต้นเดือนนี้มูลค่าของ UST ลดลงจาก 1 ดอลลาร์เป็น 0.04 เซนต์ก่อนที่จะฟื้นตัวเล็กน้อยเป็น 0.07 ดอลลาร์ การอนุมัติการเผา UST เกิดขึ้น 1 วันหลังจาก Terra ได้อนุมัติแผนการฟื้นฟูของ Terraform เพื่อเปิดตัว Terra Blockchain อีกครั้ง และการสร้าง Luna 2.0 Chain ที่เปิดตัวใหม่นี้จะพร้อมใช้งานในวันศุกร์และจะแจกจ่าย AirDrop เหรียญ Luna 2.0 เปิดตัวใหม่ให้กับผู้ถือเหรียญ Terra เดิม อย่างไรก็ตาม Terra Blockchain ใหม่จะไม่มีโทเค็น UST และการใช้งาน UST จะถูกจำกัดไว้ที่บล็อกเชนเก่า และในปัจจุบันราคาของเหรียญ LUNC หลังจากทำการอัปเดตโลโก้และเปลี่ยนชื่อแล้ว ราคาได้ร่วงลงมาจาก 0.00045 ลงมาเหลือเพียง 0.00013 ต่อค่าเงิน US ดอลลาร์